ลูกจำไว้นะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ เห็นลูกได้ดีก็ดีใจมาก ยอมลำบากเห็นลูกสุขสบายก็หายห่วง ยอมเหนื่อยไม่ยอมพักก็เพราะอยากเห็นลูกรักมีชีวิตที่ดี ถ้าหากวันไหนเห็นลูกได้ดีมีครอบครัว ดูแลตัวเองได้ พ่อแม่ก็แสนสุขใจมากแล้ว ลูกฟังแม่ไว้ให้ดีนะ ทุกสิ่งที่แม่ทำให้ลูกในวันนี้ ลูกไม่ต้องคิดว่าเป็นบุญคุณ และไม่ต้องตอบแทนอะไรแม่ทั้งนั้น สิ่งที่แม่รักมากที่สุดก็คือลูก เพราะลูกคือดวงใจของแม่ คืออีกหนึ่งลมหายใจของแม่ แม่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อลูกเสมอ โดยไม่คิดหวังอะไรจากลูกทั้งนั้น ลูกจงใช้ชีวิตในแบบที่ลูกอยากเป็น แม่จะคอยเป็นพลังที่ support ลูกอยู่ข้างหลัง เพราะความฝันของคนเป็นแม่ก็คือ การได้เห็นลูกมีความฝัน และทำในสิ่งที่ลูกชอบ เท่านี้ก็พอใจแล้วจริงๆ ลูกจงจำไว้นะ ในโลกใบนี้ไม่มีบทเรียนไหนที่จะสอนเราได้ดีเท่า สิ่งที่เราเจอมาด้วยตัวเอง ผิดหวังเอง เสียใจเอง เจ็บปวดเอง เจ็บแล้วจำเอง และสุดท้ายยืนขึ้นได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ลูกจำไว้นะ เมื่อลูกโตขึ้น ลูกจะรู้ว่าโลกนี้มันไม่ง่ายนักหรอก และไม่มีอะไรง่ายเลย โลกนี้ก็ไม่เคยราบรื่นเลยด้วยซ้ำ ลูกต้องพบกับผู้คนอีกมากมายหลายแบบ บางคนมาเพื่อเป็นแรงผลักดัน บางคนก็มาเพื่อเป็นพลังให้เราก้าวเดิน บางคนมาเป็นบททดสอบให้เราเข้มแข็งขึ้น บางคนมาเพื่อคอยหาผลประโยชน์จากเรา สุดท้ายลูกจะพบว่าสิ่งที่หายากที่สุดนั้น ก็คือความจริงใจของคน และเพื่อนที่ดีที่สุดนั้นก็คือตัวเราเอง ลูกจำไว้ให้ดีนะ บางครั้งสังคมก็สอนให้เราต้องใจร้ายบ้าง เพราะใจดีเกินไปสุดท้ายก็โดนเอาเปรียบ พอเงียบก็กลายเป็นยอม อย่าเป็นคนดีที่ไม่มีคนเกรงใจ และอย่าดีเกินไปจนใครมองไม่เห็นค่า ลูกจงแยกให้ออกว่าระหว่างเส้นบางๆกับคำว่าน้ำใจ เมื่อเวลาผ่านไปเราจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลัง ลูกจำไว้นะ หากวันไหนที่ลูกเหนื่อยหรือท้อในวันที่ไร้กำลังใจ จำห้าข้อนี้ไว้ให้ดี มันคอยเป็นพลังให้ลูกเดินต่อไปได้ หนึ่ง ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเราไปตลอด สอง เอาแน่เอานอนไม่ได้กับใจของคนอื่น สาม ลูกจะสามารถเข้มแข็งได้มากกว่าเดิม สี่ สิ่งที่ดีที่สุด คือไม่ต้องยุ่งกับใคร ไม่เป็นภาระใครให้เดือดร้อนและวุ่นวาย ห้า ลูกจะได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้อย่างเต็มที่ เมื่อลูกผิดพลาดก็เริ่มต้นใหม่ได้ ถึงจะล้มลงก็ลุกขึ้นได้ มันเป็นสัจธรรมของธรรมชาติ และมันเป็นธรรมดาของชีวิตเรา ลูกจงเข้มแข็งและจำมันไว้ให้ดีเถิดนะ ลูกรัก ลูกจงเข้มแข็งและจำคำสอนของแม่ไว้ให้ดี ข้อแรก ชีวิตไม่มีธนาคาร อย่าเอาไปฝากไว้ที่ใคร ลูกจงรู้จักรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ดี ข้อ สอง ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ดีกับลูก แต่ลูกเองต้องแยกให้ออกและปกป้องตัวเองให้เป็น ข้อ สาม เวลาผิดก็ขอโทษ หากซึ้งใจก็รู้จักขอบคุณ สองคำนี้จงพูดให้ติดปาก ข้อ สี่ ไม่มีเงินใดที่จะสุขใจเท่ากับเงินใช้จ่ายของเราเอง ข้อ ห้า ความคิดเห็นของคนมีทั้งราคาถูกและราคาแพง จงตีค่ามันให้ออกและเลือกซื้อมันให้ดี ข้อ หก กระจกไม่ได้มาพร้อมคำนิยามความงามหรอกนะ จงมองตัวเองด้วยความรักและสวยงามในแบบของเรา ข้อ เจ็ด รอยยิ้มที่จริงใจนั้นเป็นเครื่องสำอางที่สวยที่สุดแล้ว ข้อ แปด เมื่อลูกผิดพลาดก็เริ่มต้นใหม่ได้ ถึงจะล้มลงก็ลุกขึ้นได้ มันเป็นสัจธรรมของธรรมชาติ และมันเป็นธรรมดาของชีวิตเรา ข้อ เก้า ลูกจงเลือกเหนื่อยเพราะรอยยิ้มและหัวเราะดีกว่า อย่าเลือกสบายแต่ต้องร้องไห้ทุกวัน ข้อ สิบ ลูกจำไว้ว่าถ้าใครรักเราจริง เขาจะไม่ทำให้ผู้หญิงของเขาต้องร้องไห้ และดูไม่ดีในสายตาของคนอื่น ข้อ สิบเอ็ด ความดูดีมันไม่ได้วัดกันที่เสื้อผ้าหรอกนะ และป้ายราคาก็ไม่ได้บอกระดับสังคม ข้อ สิบสอง หากลูกพบคนคิดร้ายกับเรา จงมองเขาด้วยความรักอย่างจริงใจ แล้วโลกทั้งใบก็จะยิ้มรับทุกวันของลูกด้วยความเบิกบาน ข้อ สิบสาม การที่ใครมาทำไม่ดีกับลูก ลูกไม่จำเป็นต้องทำไม่ดีตอบกลับหรอก ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนดี แต่เพราะเราไม่ควรเป็นคนไม่ดีแบบเขาต่างหาก ข้อที่ สิบสี่ ถ้าอยากรู้ว่าใครรักลูกมากแค่ไหน จงอย่าใช้หูฟัง แต่ใช้ตามองว่าใครเสียสละต่อเรามากกว่า ข้อที่ สิบห้า คนมองโลกในแง่ดีไม่ใช่คนโลกสวย แต่ที่โลกเขาสวยเพราะเขามองเห็นข้อดีในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น ข้อที่ สิบหก ลูกไม่ใช่ดาราหน้ากล้อง และไม่มีฉากถ่ายทำใดๆ ไม่จำเป็นต้องสวมบทบาทอะไรหรอก จงเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้ว ข้อที่ สิบเจ็ด ลูกอย่าหูเบาหลงเชื่อสิ่งใดๆง่ายเกินไป จงฉลาดตรีตรองให้ดี เพราะสิ่งที่ลูกรับเข้ามาบ่อยๆ จะค่อยๆหล่อหลอมลูกให้เป็นคนเช่นนั้นจริงๆ ข้อที่ สิบแปด สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญและราคาแพงมาก เราไม่สามารถใช้เงินซื้อสุขภาพคืนมาได้ อย่าเอาสุขภาพทั้งหมดของชีวิตไปแลกกับสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกเลย ข้อ สิบเก้า ลูกไม่อาจเป็นที่รักที่ชอบใจของทุกคนได้ หากลูกรักแม้กระทั่งคนที่ไม่รักลูก ชีวิตลูกจะไม่ต้องแบกสิ่งใดอีกเลย และข้อสุดท้าย ยี่สิบ เวลามีค่ายิ่งนัก อย่ายอมเสียเวลาเพื่อแลกกับคำนินทา และอย่าให้ราคากับคนขี้อิจฉาเลย จงออกไปสร้างสรรค์ทำสิ่งดีๆ มีประโยชน์ให้กับชีวิตเราดีกว่า จำไว้นะ ลูกจงจำยี่สิบข้อนี้ไว้คอยเตือนใจ หากวันไหนแม่ไม่ได้อยู่เคียงข้างลูกแล้ว คนที่เป็นผู้นำที่ดีที่สุดในชีวิตลูกก็คือตัวลูกเอง